สวัสดีครับผมเควินนะครับผมวันนี้ก็มากับ Vod ไปเรื่อยนั่นเองครับที่อยากจะไปเรื่อยนะเพราะว่าเพิ่งคิดชื่อช่องชื่อรายการนี้ออกเมื่อกี้นี่แหละครับผม <laughs> แล้วก็อยากจะมาพูดกับเพื่อนๆครับผมเกี่ยวกับ Xbox Series ในปีนี้นะครับหรือปี 2025 เนี่ยมันยังน่าซื้ออยู่ไหมมันมีข้อดีอะไรแล้วก็จะมาพูดถึงกับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมี Xbox หรือไม่รู้จักมันก็จะมาเล่าแล้วก็คุยไปเรื่อยกับทุกคนนั่นเองครับกับเพื่อนๆทุกคนกับ follower นะครับผมก็บอกไว้ก่อนว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยแล้วก็ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะอันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่ผมมานั่งคุยกับทุกคนแบบนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้ฟังแบบเพลินๆนะครับผมหรือใครนะครับผมอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับเผื่อใครที่เป็นคนดูเข้ามาดูอยากจะมาคอมเมนต์คุยกับเรานะครับผมว่าเฮ้ย Xbox มีอย่างงู้นมีอย่างนี้มีดีอย่างนี้นะในปัจจุบันนู่นนี่นั่นก็ มาช่วยกันอัปเดต patch ให้ผมด้วยแล้วก็อัปเดตให้ทุกคนดูนะครับผมก็คอมเมนต์กันดีๆนะครับไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องตีกันนะครับผมไม่ต้องดุร้ายใส่กันนะครับเราเกมเมอร์ด้วยกันจะเครื่องไหนเราก็เล่นเกมกันหมดนะครับผมก็เล่นเกมกันให้สนุกครับแล้วก็มาพูดเรื่องเกมกันให้สนุกดีกว่านะครับผมแหมบางคนก็เดือดง่ายสักเหลือเกินนะช่วงนี้ <laughs> มาครับเดี๋ยวผมจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังนะครับกับ Xbox Series ในปี 2025 เนี้ยมันน่าซื้ออยู่ไหมนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงก่อนว่า Xbox เนี่ยปัจจุบันมันมี 2 รุ่นเนาะไม่รวมรุ่นพิเศษหรืออะไรแบบนั้นนะครับผม Xbox ข้างหลังผมนี่ก็คือ Xbox Series X นะตัวสีดำนะครับอันนี้ติดสติกเกอร์นะมันเลยเป็นสีขาวแล้วก็มี Xbox Series S สีขาวด้วยอีก1เครื่องนั่นเองครับผมซึ่งทั้ง2รุ่นนี้มันก็มีดีของมันนะครับผมอย่าง Series S นะครับผมอย่างแรกเลยคือน้องราคาถูกมากครับผมคุณอาจจะหามือ2ได้ในราคา 5,000 5,500 6,000 นะครับผมซึ่งราคาถูกมากๆแต่ผมขอบอกทุกคนหน่อยนิดนึงนะเผื่อใครกำลังอยากจะซื้อตัว S บอกไว้ก่อน ตัว X ด้วยนะใครจะซื้อมือ2นะครับผมระวังนิดนึงก็คือระวังเรื่องโดนเครื่องโดนแบน ผมก็ไม่เข้าใจไอ้พวกนี้มันกล้ามาขายเนาะ ไม่ต่างอะไรกับการโกงเลยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ชอบ เพราะว่าสงสารคนที่เขาซื้อไปโดยที่เขาไม่รู้หรือว่าไม่รู้จะเช็คยังไงนะครับผมคือมันจะมีวิธีเช็คในกลุ่มนะครับลองไป search ดูในกลุ่ม Xbox Thailand นะผมแนะนำกลุ่มนี้ทุกคนนิสัยดีมากๆครับแล้วก็จะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมในส่วนของ Xbox นะ ในกลุ่มนี้แนะนำอวยนิดนึงอวยนิดนึงเขาให้ข้อมูลผมเยอะนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมจะเจอนะครับผมก็คือมีคนเอาเครื่องที่ติดแบนติดแบนยังไงเขาเอาไปโกงเกมอื่นมาครับมันจะมีบางเกมครับที่เราต้องปั๊มเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปปั๊มแล้วก็ refund หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่รู้ขั้นตอนไม่เคยทำด้วยนะครับผมและก็ไม่ชอบด้วยอะไรแบบนี้เล่นเกมจะโกงทำไมว่ามันจะสนุกตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันและ Xbox เวลาเขาเจอแบบนี้นะครับเขาก็เสียหายเสียรายได้ถูกไหมเขาก็จะแบนครับเขาไม่ได้แบน account อะสิครับเขาแบนเครื่อง เครื่องก็จะใช้ไม่ได้เลยครับ เครื่องติดแบนก็คือเครื่องใช้ไม่ได้ ซึ่งอันนี้ผมก็เลยมาบอกทุกคนไว้ว่าเวลาซื้อผ่านคนกลางเช็คเครื่องให้เรียบร้อยก่อนค่อยจ่ายเงินหรือว่าอะไรเงี้ย น่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ อันนี้ระดับหนึ่งแล้ว หรือไปเช็คประวัติคนที่เราจะไปซื้อต่อเขาด้วยก็ดี อันนี้ผมแนะนำให้ ระวังก่อนซื้อสำหรับเครื่องมือ2 Xbox นะครับผมจริงๆจะซื้ออะไรก็แล้วแต่กับคนอื่นก็ถ้าไม่ได้น่าเชื่อถือก็ระวังระวังกันไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ ตรวจเช็คดีๆนะก่อนโอนเงินนะ เช็คชื่อบัญชีนู่นนี่นั่นนะครับ ผมบัญชีม้าก็เยอะทุกวันนี้ <laughs> มา พูดถึง Series S ไปแล้ว เรื่องราคานะครับผมที่มันไม่แพงนะ ในส่วนของสเปคนะครับน้องก็ไม่ได้แรงมากมายนะครับผมในปัจจุบันนะ ถ้าในเมื่อ2-3 ปีที่แล้วเนี่ยมันแรงเว้ยมันคุ้มมันโคตรคุ้มเลยสำหรับ Series S นะ เพราะว่าในราคา 5,500 4,000 หรือว่าราคาเปิดตัวที่ซื้อกัน 8-9,000 ตอนแรก มันคุ้มที่มันเล่นได้ทุกเกมนะครับผมแม้ในปัจจุบันก็ยังเล่นได้ทุกเกมอยู่ ถึงแม้ว่ามันอาจจะบางเกมอาจจะมีframe rate drop บ้าง เพราะว่าสเปคเครื่องที่มันเริ่มเก่าแล้ว ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าใครจะซื้อตัว Series S ใน 2025 ผมแนะนำว่าถ้ากัดฟันได้ไปตัว Series X น่าจะดีกว่าครับผม เพราะว่าสเปคที่มันยังแรงกว่าเยอะ แล้วก็ จะอยู่ X เนี่ยมันยังอยู่ได้อีกนานครับผม เพราะยกตัวอย่างเช่น ผู้พัฒนาเกมหลาย ๆ คนนะครับ หรือหลาย ๆ ค่ายเขาก็เริ่มไม่ค่อยอยากจะพัฒนาไปลง Series S แล้ว เราจะเห็นเป็นบางเกมครับ เวลาเปิดตัวเกมมาเขาก็จะมีระบุเลยว่าลงแค่ X นะ ไม่ลง S เพราะว่า S รันไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่port ลง Nintendo ได้นะบางเกมไม่เข้าใจ <laughs> แต่เกมที่เป็นเกมสเกลใหญ่ๆอะครับผม Nintendo ก็ไม่ได้นะ S ก็ไม่ได้นั่นเองครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าอีกเหตุผลหนึ่งว่าถ้าไป X ได้ก็ดีครับผม ส่วน Series X นะครับผมก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีตัวใหม่ออกมาอีกนะครับผมก็มีตัวใหม่ที่เป็นสีขาวออกมา ซึ่งเป็นตัวที่เป็นดิจิตอล100%นะครับผมไม่มีช่องใส่แผ่นนั่นเองครับ ถ้าไปซื้อตัวนั้นได้ไปซื้อตัวนั้นครับ ไม่ต้องมาซื้อตัวนี้นะ เพราะอะไรรู้ป่ะไอตัวนี้ช่องใส่แผ่นผมมีนะครับ และตั้งแต่วันที่ผม unbox Xbox ตัวนี้นะครับผมมีคลิปดูด้วยนะ ไปดูได้ครับผม ตั้งแต่มีไอ้ตัวนี้มา 2 ปีอ่ะผมเคยเสียบแผ่นเข้าไปเล่นแค่ 2 เกมครับ ก็คือ Assassin's Creed นะครับผมกับDead Island แค่นั้นเลยแล้วก็ไม่เคยใช้แผ่นอีกเลยนะครับผมเพราะมันไม่มีขาย เป็นตลาดที่ไม่มีแผ่นเกมขายเว้ย ก็เลยตัดใจไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่เป็นสายเวียนแผ่นนะครับผมก็คือซื้อมาเล่นเสร็จขายแผ่นซื้อมาเล่นเสร็จขายแผ่นฝั่ง Play 5ฝั่ง Nintendo เขาก็จะมีการทำแบบนี้ผมก็ทำถ้าใช่ไหม รู้แหละว่าคุณทำ <laughs> นั่นแหละครับผมก็จะมีเวียนแบบนี้ไป แต่ว่า Xbox ไม่มีครับผมเพราะแทบไม่มีใครใช้แผ่นเลยนั่นเองครับ ก็แนะนำได้ว่าต้องทำใจอย่างหนึ่งว่าคุณจะไม่มีแผ่นเกมนะ ก็จะเน้นหนักไปที่ในส่วนของ Game Pass นั่นเองครับ แล้วสเปคทั้ง 2 ตัวต่างกันไหมตัวขาวอ่ะจากที่เขาเทียบสเปคมาตัวขาวแรงกว่าเล็กน้อยนะครับผมก็ถ้าไปถึงตัวนั้นได้ก็ดีนะที่ผมไป vlog ที่ไต้หวันนะครับผมก็ไป vlog ไปเจอเครื่องตัวนี้ด้วยสีขาวสวยมาก เออเป็นสีขาวที่สวยเลยนะเขาทำมาสวยมากแล้วก็ ราคาเหมือนจะถูกกว่าตัวที่ใส่แผ่นได้นะครับผมแต่บ้านเราไม่มีแผ่นเนี่ยแล้วก็ไปตัวสีขาวก็ได้นะ ส่วนเรื่องประกันนะครับผมบ้านเราไม่มีศูนย์ไทยเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประกันร้านเขาก็ประกันให้ 1 ปีนะ ผมอยู่มา 2 ปีแล้วเครื่องไม่เป็นไรเลยที่เราต้องระวังนะเราอาจจะต้องระวังเรื่องพื้นที่ที่เราวางเครื่อง ไม่ให้มีมดไม่ให้มีอะไรนะหมั่นทำความสะอาดนะครับผมแค่นั้นเครื่องก็อยู่กับเรามานานครับผมอะอยู่มา 2 ปีไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็มาที่คำถามถัดไปก็คือมันยังรันได้สบายอยู่หรือเปล่า ยังรันได้ดีอยู่ไหม ถ้าผมเท่าที่ผมเล่นมานะครับผมทุกเกมนะแม้กระทั่ง Monster Hunter Wilds ก็ลองเข้าไปเล่นดูมันก็รันได้ปกติครับรันดีรันสบายเลยนะ ถือว่าดีมากๆเลยนะ Series S มันก็ยังรันได้นะครับ ยังเล่นได้นะ น้องๆผมใช้ Series S กันอยู่นะครับผมเขาก็เล่นกันเพลินๆ สบายๆนะ ยังเล่นได้ คือ Series S ไม่ได้ขี้เหร่หรือว่าอะไรเลยนะครับผม Fortnite ยังมีคนเล่น Fortnite นะ เล่นบน Series S ด้วยเขาก็เล่นอยู่ทุกวันครับเขาก็ไม่ได้มีปัญหากับการที่ต้องมาเล่นบน Series S นะ มันยังเล่นได้นะ ถ้าใครคิดว่าเอ้ยอยากเล่น Series S ไปก่อนอีกสักพักเดี๋ยวจะไปซื้อเครื่องอื่น Series S ก็ซื้อได้ครับ ซื้อได้ซื้อได้ แต่ถ้าอยากอยู่กับมันนานๆกว่าก็ Series X เนี่ยแหละครับ ที่ผมจะแนะนำในปี 2025 ว่าควรซื้อดีไหม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือในส่วนของ Xbox Game Pass ครับพอดีผมไปเจอบทความบทความหนึ่งมานะครับผมซึ่งมันเป็นบทความเกี่ยวกับ Xbox Game Pass เนี่ยมันคุ้มจริงไหม มันเป็นประโยคนี้มาเลย ผมก็มานั่งนึกนะครับว่าเออเราก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Xbox นานแล้ว ถ้าสังเกตนะครับผมเพราะว่า Game Pass อะตั้งแต่มันปิดโซนอาเจนไปเราก็ไม่มีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆอะนะ แล้วก็เวลาเราสมัคร Game Pass อะที่เป็นรายเดือนนะครับ มันจะชอบมีสูตรเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ถ้าใครตามช่องผมอยู่ก็น่าจะเห็นนะ สูตรซื้อ Xbox Game Pass Ultimate อะไรแบบนี้ ซึ่งช่วงนี้มันไม่ค่อยมีแล้วครับ เพราะว่า Xbox Game Pass อ่ะมันเหลือแค่ตุรกี ญี่ปุ่น อินเดียอะไรแบบนี้มันยังมีหลายประเทศครับที่ซื้อได้แต่มันไม่ถูกแบบอาเจนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยไม่ได้ทำคลิปพวกนี้ออกมาเนี่ยก็เลยจะมาบอกว่ามันคุ้มไหม ถ้าส่วนตัวปัจจุบันก็ยังคุ้มอยู่ดีครับผม เออ อันนี้ตอบแบบสั้นๆ ถ้าให้อธิบายก็คือต่อเดือนตอนนี้นะครับ เราซื้อที่ตุรกีจะอยู่ 270 กว่าๆนะ ถ้าปีหนึ่งมันก็จะตกเกือบ 2,500ฟังดูแพงไหม ปีละ 2,000 กว่าบาทเลยนี่ว่า เฮ้ย ฟังดูแพงจัง แต่ปกติปัจจุบันนะ ผมซื้อเกมอย่างล่าสุดอ่ะ ผมซื้อ Monster Hunter Wilds เล่นใช่ไหม ก็1,800ป่ะ เออ1,800แล้ว ได้เกมเดียวนะ แต่ Xbox Game Pass Ultimate สิ่งที่มันมีคือเกมหลาย ๆ เกมนะครับผมที่เป็น Xbox Studio หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ Xbox เขาจะพยายามทำให้มันมาลง Game Pass ครับทำให้คุณนะไม่ต้องซื้อ ใช่ปะมันเช่าเกมอย่างเดียว คล้ายๆ Netflix ครับ ใครนึกไม่ออกจ่ายรายเดือนแล้วก็ได้เล่นนะ ส่วนผมอ่ะเป็นคนหนึ่งนะครับผมที่สมัครเดือนต่อเดือนเท่านั้นในปัจจุบัน เพราะว่าบางเดือนผมไม่ได้เล่น อย่างผมเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหม ถ้าเดือนเนี้ยผมรู้แล้วอ่ะผมเล่นแต่มอนฮันกับเกมฝั่ง Nintendo เล่น Donkey Kong อะไรแบบเนี้ย ก็จะไม่มีเวลาไปเล่น Xbox ผมก็ไม่ต่อ เห็นไหมประหยัดไปเดือนหนึ่ง เพราะเราไม่ได้ต่อนะครับผม และถ้าบางคนนะครับอ่ะไม่ได้มีทุกเครื่องแบบผมหรืออะไรแบบเนี้ยตัดสินใจจะซื้อแต่ Xbox แล้วจ่ายทั้งปี ผมว่ายังไงก็คุ้มนะ อย่างเกมล่าสุดนะ ที่จะลง Game Pass ในวันที่ 19 เนี้ยถ้าคลิปลง 18 นะ วันนี้ผมถ่ายวันที่ 18 ก็จะคือ Avowed Avowed นะครับ เป็นเกมที่อยู่ใน Xbox Studio ซึ่งจะลงให้เล่นบน Game Pass ฟรี ผมเรียกว่าฟรีเลยนะ เพราะว่าคุณจ่ายรายเดือนอยู่แล้วอ่ะ มันก็มองเป็นฟรีแล้วล่ะ จ่ายไปแล้ว เท่ากับเอาง่ายๆเลยคุณเล่น Avowed เกมเดียว 270 บาท 1 เดือน แต่ถ้าคุณซื้อเกมนี้มันคือ 2,000 เข้าใจปะ ซึ่งมันคุ้มมากๆ ส่วนตัวเลยนะครับผม แต่ถ้าคุณอัปเกรดนะครับผมซื้อเป็น มันจะมีตัวอัปเกรดให้เราได้เล่นก่อน ซึ่งจริงๆมีคนเล่น Avowed ไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าซื้อตัวอัปเกรดไปมันก็จ่ายเงินเพิ่ม ซึ่งอันเนี้ย ผมไม่เคยทำไม่เคยซื้ออะไรแบบนี้เลย สมัครแต่ Ultimate อย่างเดียวนะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกครับ รออีกวัน 2 วันได้เล่นก่อนไม่กี่วันไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเป็นสายรีวิวสายอะไรอย่างนี้ก็อาจจะอยากจ่ายตรงนี้เพื่อที่ว่าจะได้เล่นก่อนไปรีวิวให้เพื่อนๆดูอะไรแบบนี้นะครับผมเนี่ยในส่วนของ Game Pass นะครับผมและก็ถ้ามีคนบอกเอาพี่โอ้โห พี่ต้องมาเติมเติมเติมทุกเดือนแบบนี้ บางเดือนเอาแล้วมันมีการถอดเกมออกด้วย ที่ผมเจอนะครับ ตั้งแต่เล่นมาเวลาเขาถอดเกมออก มันจะมีแต่เกมที่แบบมีบ้างที่เป็นเกมใหญ่แต่น้อยมากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่ผมว่าเขาดูในกราฟแล้ว หรือว่าดูในอะไรก็แล้ว แต่ผมไม่รู้หลังบ้าน เขาอาจจะดูแล้วว่าเกมนี้มันไม่ค่อยมีคนโหลดเล่น ไม่ค่อยมีคนออนไลน์ หรือไม่ค่อยมีคนเล่นเว้ย เขาจะถอดออก เพราะว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องถือไว้ไม่ค่อยมีคนเล่นอะไรอย่างเงี้ย ผมเข้าใจเขาได้อะไรอย่างเงี้ยและส่วนใหญ่อ่ะผมอ่ะเป็นคนที่เล่นเกมใหม่บ่อยมาก พยายามเล่นเกมใหม่เล่นเกมใหม่เล่นเกมใหม่ไม่ค่อยมีไปเล่นเกมเก่า360ยังไม่ไปเล่นเลย ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการถอดเกมออก อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะครับผมใครซีเรียสเรื่องถอดเกมออกก็ อาจจะเป็นแบบ choice ในการคิดว่าเฮ้ยมีเกมโดนถอดด้วยว่ะคุ้มไหมคุ้มไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกมนั้นนะครับเป็นเกมที่เล่นได้ยาวๆแบบสมมุติ เกมเดียวเลย ต้องใช้เวลาเล่นครึ่งปี แต่ว่าเกมมันราคาเนี่ยบางทีครับมันก็จะถูกลงมาถูกปะเพราะเราสามารถบินไปซื้อประเทศนู้นประเทศนี้ได้นะครับผมก็ถ้าถูกลงมา เราก็ซื้อที่มันถูกกว่าจบ มันก็จะมากับที่มาที่ว่าเฮ้ยนี่มันก็โจรโพกผ้าเขียวนี่หว่า ไอเรื่องโจรโพกผ้าเขียวเนี่ยผมว่าจะมาอธิบายหลายทีแล้วนะครับผมมีคนนะครับผมไปถามเมื่อปีที่แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดมีแคปมานะครับว่าไปถาม Official ว่าเฮ้ยการที่เราบินไปซื้อเกมอยู่แบบนี้ผิดไหม ผิดกฎอยู่ไหม เขาก็ตอบกลับมาเลยครับไม่ผิด เพราะว่าบ้านอยู่ไม่มี store เหมือนเราเป็นคนเล่ร่อนนะครับ <laughs> การที่จะบินไปซื้ออะไรที่มันถูกกว่า ผมว่ามันก็ไม่ผิดหรอกครับ ก็ไปซื้อเหอะ ประหยัดเงินในกระเป๋า บางโซนนะครับ บางเกมมันก็ลดเยอะมากเลยนะยกตัวอย่างครับ โซนตุรกีเนี่ยช่วงนี้ทุกคนน่าจะซื้อเยอะที่สุด มีเกมอย่าง Expedition ผมอยากเล่นมาก 33 นะ ที่โผล่มาโหยภาพโคตรสวยโคตรน่าเล่นเลย ในงาน Xbox อ่ะ เกมนี้ราคา 700ถ้าไม่ลง Game Pass ผมก็คงจะซื้อในราคา 700 นี่แหละ เพราะว่าไปซื้อแผ่นผมคาดเดา เพราะว่ามันยังไม่มาขายกันนะ คาดเดาว่าฝั่งเพเนี่ยน่าจะ 1,800 1,900 ถึง 2,000 ซึ่งใน Xbox มัน 770 ในตุรกีอ่ะเห็นไหมเริ่มชั่งน้ำหนักได้แล้วว่าซื้อเกมที่ไหนดีนะ ถ้าคิดว่าจะได้เล่นยาวเราก็คงจะซื้อใน Xbox อ่ะ คงไม่ซื้อแผ่นที่เล่นแป๊บๆขายอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม Play 5เขาก็มีข้อดีของเขา เขาเล่นซื้อมาเล่นไม่ชอบไม่ work กว่า ยังขายต่อได้ แต่ Xbox ขายต่อไม่ได้ แต่ถูกลงมาครึ่งหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับผมถึงแม้ว่าบางเกมไม่เคยเจอถูกเลยก็มีนะใน Xbox ก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับผมมันมีเว็บไว้สำหรับเช็คราคานะครับผมเราก็ลองไปเช็คกันดูก่อนได้ หรือไปคอยติดตามในกลุ่ม Xbox Thailand อีกครั้งครับ เพื่อนๆเขาก็จะมาแชร์ราคากันเรื่อยๆนะครับผมมีบางเกมนะครับอยู่ๆโผล่มานะครับผมเหลือ 64 บาทเกม Triple A ที่กำลังจะลงนะ ที่เราไปเห็นใน State of Play ที่ตัวละครสวยๆอ่ะไอเกมเนี้ยราคาสูงมาก อยู่ๆวันนั้น 64 บาทใน 3 ชั่วโมง ผมกดไม่ทันนะ ผมตกรถเหมือนกัน แชร์ลงเพจอยู่เพื่อนๆเห็นนะ 64 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่งมันถูกมาก แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะยกเลิกเราไหม อันนี้ก็ไปรอลุ้นตอนใกล้เกมออกนะครับผม ซึ่ง 64 บาทมันถูกมาก แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เกมครับยกตัวอย่างอีกเกมหนึ่งก็ได้ ยกตัวอย่างเยอะ Fortnite บน Xbox เติมถูกสุด น้องๆผมบอกมาผมไม่ได้เล่นนะ เขาบอกว่าไปเติมบน Xbox ก็ถูกดีแล้วเขาก็ไปเล่นบน PC ได้ด้วย ก็เป็นที่มาของข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่หลายคนเป็นสายเติมเกมที่เป็นเกมเล่นเกมออนไลน์อย่าง Fortnite อย่างเงี้ยก็น่าจะชอบในจุดนี้นั่นเองครับ อันนี้ก็แทบจะเป็นทั้งหมดแล้วนะที่ผมพยายามพูดถึงว่าใน Xbox เนี่ยในปี 2025 เนี่ยน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อนะครับผมก็ฟันธงไม่ได้ขนาดนั้นอยู่ที่ตัวคุณเองว่าอยากซื้อไหม ตั้งแต่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยลองชั่งน้ำหนักดูนะครับผมราคาเครื่องที่ปัจจุบันราคามันถูกลงมาก Xbox Game Pass ที่มีเกมเยอะมากๆ ลองชั่งน้ำหนักดูว่าชอบไหม และสิ่งสำคัญนะครับผมอยากแนะนำทุกคนก็คือให้ดูเกมที่เราอยากเล่นครับ และเราก็จะรู้ว่าเราอยากจะเล่นเครื่องไหน และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะ เท่าที่ผมนึกออกแล้วนะสำหรับXbox Series นะครับผมทั้งหมดในปี 2025 เนี่ยว่ามันน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อนั่นเองครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผมก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ไม่ต้องดุด่าอะไรกันร้ายแรงนะครับผมคุยกันเล่นๆนะครับผมคุยกันอย่างมีความสุขนะ และทุกคนเขาก็อยากจะมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับผมส่วนใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับไว้มาพูดคุยกันอีกมีข่าวสารอะไรน่าสนใจและอยากจะมาเม้าท์มอยนะครับกับ Vod ไปเรื่อยแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปหรือไลฟ์ถัดไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมคิวิน VodUnPack ต้องลาไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย